งามบ่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาลงไปข้างล่าง อันนี้อยู่บนดอดดอยเด้นี่ ยอดเขา ยอดเขาหิมาลัย <laughs> ยอดเขาหิมาลัยอันออสเตรเลียเมียเหมือน <laughs> ยอดเขาหิมาลัยออสเตรเลีย งามบ่ อยู่ไกลไปไหนกับพากันมาเบิ่ง
That's it.
เย่ Turn around, my love. Can I take your picture? Action. Good boy. Perfect.
I'll take your photo, eh?
Yeah, okay.
In front of the twelve apostles.
<laughs> Yeah, okay. You can tell แฟนคลับ what you see.
It's the twelve apostles in, in down in Port Campbell, in and that's the Southern Ocean there, behind that beautiful lady there. Yeah,
<laughs> Beautiful lady.
yeah, beautiful lady, huh? Oh, look, twelve apostles better.
<laughs>
Ah, bye, Louis.
Okay, okay.
Careful.
Where is here? Australia where? Tell แฟนคลับ
At the bottom of Victoria,
ว่าน่ะ over there.
Southern Ocean here. Yeah, you can take over now.
Okay. Turn around, my love. Good boy. Handsome. ให้ภาพบรรยายเอา Make nail สินะ
See that one there? That one, these ones here, they fell in.
Yeah. อ๋ อ
Those the ones down there, they fell in.
Yeah, yeah. อ่าอ่าฮะ Oh, very big อ่ะ
They collapsed.
Yeah, collapse อ่ะบ่เห็นบ่เห็นบ่มันแบบว่า มันหัก มันหัก มันพัง ลงมาหน่อยๆบ่ มันงามอีหลีเด้ You can walk over there, over there บ่สิไปสิย่างไปทางพุ่นอืมมันมีสะพานให้ย่างไง
Where we were before.
มีสะพานให้ย่าง ไป My love, turn around. Handsome action. Good boy. <laughs> สิพยายามถ่ายบ่ให้เห็นคน <laughs> เพราะว่า YouTube เพิ่นบอกว่าถ่ายบ่ให้เห็นคนสิบ่ฮู้จักว่าซั่นเอาเพิ่นว่าอีกล่ะโอ้ให้เห็นแน่ก็บ่ได้เอาเห็นแต่ผัวเจ้าของก็ได้เอา action honey honey turn out this beautiful rock อ่าโอเค <laughs> รอบ่พ่อเฒ่าสมัยโอ้ยตาอี <laughs> แดดมันส่องตาแล้ว <laughs> แดดส่องตาแล้วพี่น้องนะ
Come on, hey! <laughs>
เอา you can jump honey turn now jump come on for fun turn now turn now jump one two one two three <laughs> ผู้ใดเครื่องบิน อันนี้เป็นเครื่องบินที่แบบว่า อัน เครื่องบินฮอล่ะจ้าฮอที่แบบขึ้นไปเบิ่งวิวน่ะบ่ turn now jump <laughs> ผู้ใดเลิศสนิทเต้นเลยโอ้โหงามค่ะพี่น้องเอ้ยออสเตรเลียผู้ใดมีโอกาสมาเที่ยวออสเตรเลียได้จ้ะออสเตรเลียมีหม่องเที่ยวหลายโพดขวัญว่าขี้คร้านเที่ยวอะบ่เลิศสแมนแตนเลยเทิร์นมาทางนี้ โอ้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  handsome man handsome man honey <laughs> love you run
Yeah, I'll give you a run in a minute.
<laughs> สแมนแตนงามบ่นี่แหละหมู่ยายชมพู่ก็คือผัว เอาผัวเป็นหมู่ ไม่ต้องคบเพื่อนให้เรื่องมาก เอาผัวนี่แหละเป็นเพื่อนน่ะ ไปเที่ยวไหนก็ไปเที่ยวกับผัว มันสบายใจไง สบายใจคุณน่ะสิขึ้นไปทั้งคุณเลยมาเห็นคนมาปั่นหมด โอ้เดี๋ยวเขาจะเอากล้องขึ้นสูงๆให้เบิ้งคุณน่ะโอ้ มันเลิศไง มันเลิศสมันเต้น Please. เลิศ